จะลงท่าไหนดูครับ คว่ำให้หรือเปล่า ไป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  เออแจ๋วครับ พอดีเป๊ะ
One, two, three, come on!
แล้วก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มะนาวดัมซิ่งนะครับผม คลิปนี้ครับ พากันเคลียร์ลิง จะถมที่ ตรงนี้แหละครับ พระเอกมาอีกแล้วครับปิดหน้าปิดตา แล้วก็เอารถไถมาเคลียร์ลิงช่วยแมคโครครับ ก่อนจะไปบ่อ เดี๋ยวยกตอกันครับ ไม่รู้จะยกไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเปลี่ยนท่าก่อนครับ ลองดูครับ ว่าจะไหวไหม ก็2 ตอครับ เอาออกเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะยกแล้วก็ ขึ้นเทรลเลอร์เอาไป วัดครับ ให้ไปให้ท่านมหา นะครับเจ้าอาวาส แล้วก็ หลายแรงช่วยกันครับ ก่อนจะเอาดินเข้ามาถม ก็ต้อง เคลียร์ลิงพื้นที่ กันก่อนนะครับ เอาเสียเบิ้มครับ ไอ้จะส้มจี๊ดครับ คนหนึ่งใส่หมวก ลายพรางคนหนึ่งใส่เสื้อลายพราง ลองดูครับว่าจะ ยกไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนวิธีนะครับ เอาพื้นที่บ้านโนนกรุงครับ บ้านโนนกรุงอำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม <laughs> ยุ่งยากกับตอครับ ส่งสัญญาณว่าพอแล้วนะครับ <laughs> สลิงมัน เส้นใหญ่ครับไม่ถึงกับเส้นใหญ่หรอกมันแข็ง ไอ้คอมันโดนหนีบนะครับ ปากมันโดนหนีบมันก็เลย ใส่ฟันมุงกีไม่ค่อยพอดีครับ ได้เจ้าเบนซ์รถไถซิ่งมาช่วย D2B ครับ งานนี้ นี่ครบทีม D2B ลองดูครับ ว่าจะไหวไหม เอาเทเลอร์เตรียมเสียบมาเลย ห้อยสั้นๆก็ได้ ห้อยสั้นๆก็ได้เอาต่อเดียว
เส้นใหญ่นี่แล้ว
อันแล้ว นี่เอาตะคอนนี่ เอาสลิงหลุดครับเดี๋ยวทำการ เกี่ยวสลิงใหม่นะครับ ฮะ
เส้นเดียวบ่
เอาเส้นเดียวเส้นใหญ่ก็ได้ บ่หมายถึงว่า เอาหมองเขาตัดนี่ คล้องในหมองเขาตัดนี่เส้นใหญ่นะ ให้มันโยงไปหาทางพุ่นก็ได้เหรอบ่ต้องโยงก็ได้
ยาวขึ้นจังน้อย
ให้มันยาวขึ้น ยังไม่สำเร็จครับเดี๋ยวลงไปดูด้วยหน่อย ให้ทางวัด ตอนนี้เกี่ยวสลิงยังไม่เสมอกันครับ มันก็เลย ถอยเทรลเลอร์เข้ามานะครับ เอาเจ้าซีรีส์700เข้ามา นี่ก็ลงมั้ง เอาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้เสียเบิ้มเอาสลิงออกครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาเจ้าซีรีส์700ไป ส่งวัดนะครับ นู่นแหละ ท่านมหาอยากได้ไปประดับที่วัดนะครับ เอา จอดพี่โม่ไว้นี่แหละจอดพี่โม่ไว้ เดี๋ยวค่อยมาเอาครับ ไปเอาตัวแรงไปครับ ก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาเจ้าซีรีส์700มา ตอก็ยังเต็มอยู่ข้างหลังครับ นี่ครับสะสมไม้ตอ
เขียน คือโอม
ตะเคียนบ่นี่
นั่นแหละคือโอมผ้าครับ
ยันแม่น
เนี่ยติดตะเคียนแล้วโอม
เดี๋ยวต้องรอดูว่าครับว่าจะเอาไว้ที่ไหนนะครับ ได้ท่าได้ที ของสลิงแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาจารย์หลอดจะ เอาลงท่าไหนนะครับ ภารกิจ เล่นกับตอครับภารกิจวันนี้ เอาทีมงานแข่งขันครับ นี่แหละก่อนจะ ลุยงานสบาย ต้องงานเพื่อสังคมก่อนนะครับ เอา มาครับสำหรับอาจารย์หลอด อ๋อจะเอาหางเกี่ยว ดูซิมันจะลงท่าไหนนะครับเพราะว่าท่านมหาอยากให้ ลงท่า หงายครับก็คือ เอาลากชี้ฟ้าครับ ท่านมหาก็ มองอย่างใจจดใจจ่อครับ <laughs> ว่าไอ้พวกนี้มันจะลงท่าไหนนะครับ เอา ลองลากดูครับ เดี๋ยวให้เจ้าเบนซ์ ไป ใส่เกียร์ไว้ครับ จะลงท่าไหนดูครับ คว่ำให้หรือเปล่า ไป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  แจ๋วครับ พอดีเป๊ะ ไม่ต้องเดือดร้อนแมคโครแล้วครับ โกเชะเลยโอ้ยแจ่มแจ๋วครับ นึกว่าจะเอาต้องเอาแมคโครมา เตะขึ้นนะครับ เอาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
ลงตามเป้าเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แค่งัดขึ้นแล้วก็ไม่ห้อง
เอาเป้าไว้แก่ๆจังหน่อย
เอาโอเคครับ แจมแจ๋วแล้ว เดี๋ยวตัดแต่งเข้าไปสักหน่อย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันตอน วิ่งงานดินครับ ผมที่ คลิปนี้ต้อง ลาไปก่อนครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ